Z T V.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพวกเราสองคนนะครับผมในช่วงของ
สวัสดีครับ
Z Street ครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu นะครับวันนี้ครับอยู่ที่ศูนย์บริการของ isuzu ตรีเพชร isuzu บริการเป็นศูนย์ขนาดใหญ่เลยนะครับที่อยู่บริเวณวิภาวดีรังสิตนี่เอง
ครับ ครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสพิเศษนะครับพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูกันสักหน่อยว่าการตั้งศูนย์ถ่วงล้อของที่นี่เขาทำกันยังไงบ้างและทำไมถึงต้องทำด้วยพี่ยุทธน่าจะให้คำตอบได้ดีที่สุดครับ
รถยนต์ครับผม ได้ครับอยากเรียนผู้ชมกับน้องแอมนี้ครับว่าในการใช้รถยนต์แต่ละวันของเราเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยนะครับว่าวันนี้ไปขับรถกระแทกกระเทือนตกหลุมที่ไหนมาบ้าง
ครับ
เพราะว่ารถยนต์รุ่นใหม่ออกแบบมาดีมากแพลตฟอร์มใหญ่
ครับ
ระบบรองรับดีมาก
อืม
ระบบการสะเทือนก็ดีมาก
อ๋อ
ตกหลุมเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย แต่สิ่งที่ฟ้องชัดๆคือเวลาที่เขามีการถ่วงล้อนะครับ
ครับผม
การที่เขานำเครื่องมือตัวนี้มาใช้สังเกตอย่างนะครับว่ารถรุ่นใหม่ของ isuzu มิว เอ็กซ์ นั้นใช้ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว
ใหญ่เลย
น้ำหนักเยอะนะครับ
ครับผม
เขาก็เลยต้องมีเครื่องมือช่วย
อืม
การเข็นล้อเข้ามาในส่วนของพื้นที่การที่จะเอาล้อขึ้นมาแล้วก็เข้าไปในเครื่องถ่วง แล้วเขาก็กดให้ล้อนี่หมุนไปข้างหน้าขณะที่ล้อเคลื่อนที่รอบตัวเอง
อืม ครับ
ก็จะเจอได้นะครับว่าบริเวณใดจุดใดที่มีการกระแทกกระเทือนแล้วก็มีอาการดุ้งข้างใน
ครับ
เขาก็ต้องมีการใช้ตะกั่วถ่วง เพื่อให้เส้นรอบวงนี้เป็นวงกลมเหมือนเดิมทำให้ล้อเนี่ยวิ่งแล้วไม่เต้น
อืม ครับผม อืม
ถ้ารถยนต์ของเราเนี่ยมีอาการขับไปแล้วอย่างเช่นนะครับ ความเร็วที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บางครั้ง แปดสิบ ก็เป็น
อืม
ขณะขับอยู่ดีๆ เบรกก็ไม่ได้ใช้นะครับ พวงมาลัยสั่นเบาๆ
อืม
ก็สันนิษฐานได้ว่าล้อท่านอาจจะมีอาการที่กระแทกกระเทือนมา
อืม
เขาก็เลยให้อย่างนี้ครับว่าถ้าเป็นงานใช้งานปกติ เราขับรถระวัง เราขับรถในเงื่อนไขปกติเขาจะมีการถ่วงล้อเนี่ยทุกๆสองปีหรือไม่เกิน
ครับ อ๋อ
สี่หมื่นกิโลเมตร
ครับผม
ถ้าท่านใดอาการมีก่อนก็อาจจะทุกๆหนึ่งปีไม่เกิน สองหมื่น กิโลเมตรเข้ามาถ่วงล้อก็ได้
เพื่อความอุ่นใจนะบางทีรู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าตรวจเช็คสักหน่อยก็ดี
ใช่ครับ ครับแต่สำคัญที่สุดของการใช้รถยนต์นะครับว่า
ครับ
ถ้าเราจะใช้รถแล้วก็เป็นการถนอมยาง ให้รถยนต์มีความสามารถในการขับที่ดี ประสิทธิภาพการขับรถดี ก็ต้องเน้นมีการวัดค่าความดันลมยาง
อ๋อ
ความดันลมยางตรงนี้ดูได้ง่ายจากที่ประตูด้านคนขับ จะมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่ครับว่าถ้าเราใช้รถรุ่นนี้ยางเบอร์อะไรใช้ค่าความดันลมยางเท่าไหร่
อืม
เติมตามนั้น
พี่ยุทธครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ
พื้นที่ของการตั้งศูนย์ล้อครับ ปกติแล้วนะครับเวลาที่น้องแอมนำรถเข้าศูนย์บริการของยี่ห้ออะไรก็ได้ หลังจากที่เขาทำการถ่วงล้อรถเสร็จเนี่ยนะครับ ล้อรถยนต์ก็จะวิ่งด้วยความกลมตรงนะครับ การที่รถยนต์เนี่ยวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งตามเส้นรอบวงของล้อเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
เขามักจะมีการตรวจเช็คในส่วนของศูนย์ล้อด้วยว่า
อ๋อ
ช่วงล่างก็หมายความถึงในส่วนของแกนโช้ค ในส่วนของตัวลูกหมากคันชักคันส่ง ลักษณะการทำงานนั่นคือมีความถูกต้องตรงตามมาตรฐาน
อืม
แต่เมื่อล้อมีการไปถ่วงล้อเสร็จ ก็ต้องมาตรวจเช็คอีกทีครับว่าศูนย์ล้อของช่วงล่างเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
มีจุดใดที่คลาดเคลื่อนบ้าง เขาก็จะมีการเช็คในส่วนของข้อต่อต่างๆปีกนกบนล่าง
ครับผม อ๋อ
ลูกหมากคันชักคันส่งทั้งหมด แล้วก็การปรับตั้งตรงนี้ก็จะเป็นไปตามค่ามาตรฐานของโรงงานนะครับว่า
อ๋อ
เขาตรวจเช็คเสร็จมันมีอาการดึงซ้ายหรือดึงขวา เขาก็จะมีการติดตั้งเครื่องมืออย่างที่เห็นนี่แหละครับ การติดตั้งเครื่องมือเสร็จเขาก็จะวัดค่าที่ถูกต้อง แล้วเขาก็จะใช้เครื่องมือครับว่าการปรับในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยพวงมาลัยที่เราใช้อยู่อาจจะมีการขับแล้วก็มีการเลี้ยงพวงมาลัยบ้าง
ครับผม
อันนั้นเป็นแบบแบบลูกปืนหมุนวน
ครับ
ball and nut พอมาเป็นรถยนต์รุ่น สิบ กว่าปีให้หลังเนี่ยเป็นแบบ rack and pinion มันจะเป็นฟันเฟืองเป็นข้อต่อกัน เพราะฉะนั้นให้ขับพวงมาลัยนิ่งๆ รถรุ่นใหม่เนี่ยนะครับตรวจเช็คอาการที่รถกินซ้ายกินขวาง่ายมาก เพราะว่าอาการดึงมันจะชัดเจนมาก
ครับ
รถรุ่นเก่าต้องเลี้ยงพวงมาลัยบ้าง รถรุ่นใหม่คือต้องจับให้ตรง
อา อ๋อ
เพราะฉะนั้นการตรวจเช็คอาการพวกนี้ทำไม่ยาก
ครับผมตั้งศูนย์ถ่วงล้อมีความสำคัญมากนะครับอันนี้ก็ต้องคอยเช็คอยู่ตลอดเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับในช่วงของ
ครับ ครับ
Z Street ครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก